เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนั้นเพื่อน มาสำหรับวันนี้ก็จะเล่นเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Yena นะเพื่อนคือเป็น offlane ที่เก่งนะแต่แบบว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นคือเรียกว่าเป็นตัวที่ balance นี่หว่าเออ เป็น offlane ที่สามารถล้วงก็ได้แทงก็ได้นั้นเพื่อนอยู่ที่เราออกของเลยถ้าออก damage ล้วนนี่ก็คือแรงจัดเลยนะอย่างตาเนี้ยผมเลือกที่จะออกเป็นแบบ damage สามชิ้นอ่ะเออลองดูครับคือ combo ชุดเดียวนี่น่าจะร่วงเลยนะอืมของกันก็จะขึ้นแค่ทอยชิ้นเดียวนะเพราะว่า ทีมเขานี่มี mage สองตัวเลยนะเป็นทางด้านซิลกับซาต้าครับอ้าวแล้วซิล off บาตานี้โอเค <laughs> เออถ้าซิล off นี่ผมว่าน่าจะได้อยู่ฮะไม่น่ายากเท่าไหร่เนาะเอาเอาโอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหเขาเคลียร์ก่อนเขาได้ skill ใส่ผมก่อนเลยนะ คือแบบถ้าใครได้เคลียร์ก่อนก็จะมีสิทธิ์กดดันก่อนครับ off นี่ต้องพยายามเล่นอย่างนี้นั่นเพื่อน คือพยายามกดดันให้ off อีกฝ่ายเล่นยากๆครับคือคนเคลียร์ก่อนนี่ได้เปรียบอยู่แล้วไหนจะได้เดินก่อนไหนจะได้ skill ก่อนอืมประมาณนี้เนาะแล้วเหมือนเลนกลางจะมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่านะโอ้โหซาต้าเลือดเหลือน้อยมากบอกเลยว่าโดนผมฟึบ flicker เข้ามาบอกเลยว่าไม่รอดนะติด curse แล้วก็ได้ first blood ไปครับ
ไม่มีคำว่าระมัดระวังเกินไปสำหรับความพ่ายแพ้
สวยงามมาหลอดเดินเลนนี้บอกเลยว่าไม่สวยแน่นอนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอก่อนอุ้ยเมื่อกี้ผมรอเขาปาดนะแต่ว่าเขาก็ปาดโดนผมอยู่ดีแหละโอเคแต่ไม่น่ารอดฮะแล้วก็จัดไปเป็น double kill นะสำหรับ fight บน อ่าตอนนี้ทางด้านของ Dark Slayer ก็เกิดแล้วนั้นเพื่อนเพราะว่ามันเพิ่งสองนาทีนิดๆอืมเราก็เลือกที่จะเอาเป็นทางด้านของ Dark Slayer ไปเลยละกันทีมเขาก็น่าจะได้เป็นทางด้านของมังกรไปนะครับ
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
ยังไงฮะเซเนียลลัดได้ไหมเพื่อนโอ้โหลิเลียเข้าไปนี่ผมลุ้นว่าให้ลัดได้อยู่นะแต่ก็ยากครับไม่เป็นไรนะยังไงมันก็ต้องแลกกันไปถูกต้องแล้วครับ คือถ้าเราลัดเขาได้นี่ก็เป็นกำไรเนาะอืมแต่มันก็ค่อนข้างจะยากแหละเข้าใจครับ โอเคจังหวะนี้ผมมาเอาทางด้านของลาวิวดีกว่าเหมือนจะแหลมเกินไปหรือเปล่านะจังหวะนี้บอกเลยว่าไม่น่ารอดครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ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 ๊บโอเคเรียบร้อยฮะเซเนียลจัดการเพื่อนโอ้โหอย่าบอกนะว่ารอดรอดอะไรครับเออทางด้านลิลีน่าเข้าไปตบเอาให้นะแล้วออกได้ไหมก็อีกเรื่องนึงครับผมบอกเลยว่าโดนปิดแน่นอนนะสำหรับทางด้านของลิเลียน่าโอเคอุ้ยเอาดีรอดเหรอโคตรเฟี้ยว โอเคสวยฮะแล้วก็ได้เป็นด้านซาต้ามาหนึ่งตัวด้วยนะแล้วลิเลียเรารอดโอ้โหห้อยพระอะไรนี่เพื่อนขอแบ่งสักองค์บอกเลยว่าสุดจัดนะช็อตเมื่อกี้รอดมาได้ด้วยนะครับเป็นทีมเราที่ไม่เสียเลยนะ อ่ะผมก็มาอยู่ที่เลนล่างครับ หลังจากที่เรา fight บนไปเมื่อกี้แล้วได้กำไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะ อืมซิลยังไงเพื่อนบอกเลยว่ามันลึกเกินไป มาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยไหมล่ะเพื่อนปึ๊บปับตกไปก่อนตกไปก่อนปึ๊บเอาดิชาร์จซิลปั่นนั่นแหละถูกต้องปึ้งโอ้โหเขาหนีได้นะแต่ผม flicker ตามบอกเลยว่าไม่รอดอยู่ดีนะเพื่อน โอเค สวยงามแล้วก็ได้เป็นซิลที่เลนกลางไปนะ แต่ว่าทางด้านซาต้าเก็บเอเลนดอร์ไปแต่เหมือนเอเลนดอร์จะเอาเกิดมานะครับ ก็เลยกดเกิดมาเนาะทีมเราก็ได้ทีมเขาไปถึง สาม ตัวที่เลนบน โอ้โห คุ้มจัดตอนนี้สกอร์โดยรวมก็จะอยู่ที่ แปดต่อ สอง นะ เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามเลยครับกับรูปเกมแบบนี้เนาะอืม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นเกมที่ snowball ได้อยู่นะเพื่อน อ่ะเราก็ทำหน้าที่ offlane นะครับ ตอนนี้มันจะ หก นาทีแล้วนะ ต้องได้ป้อมแล้วแหละ จังหวะนี้โอเคเอเดนดอร์เข้ามาช่วยแบบนี้บอกเลยว่าง่ายจัดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ได้เป็นด้านป้อมล่างไปนะเอนดอร์ติ๊กให้เอา Dark Slayer ต่อก็เอาไปเลยครับ คือเก็บอะไรได้เก็บไปเลยนะครับ จะป้อมจะ creep จะคนอะไรก็เอามันให้หมดนะ
สิ่งที่มีเลือดออก
คือมันเป็นการ boost ตังเราได้ค่อนข้างดีเนาะ
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
โอเค ยังไงกันต่อดีจังหวะนี้ เดี๋ยวไปรีเลือดที่บ้านแล้วก็ไปรวม fight ที่เลนกลางก่อน แต่ว่าตอนนี้ creep ชนนะผมขอเคลียร์แล้วค่อย warp กลับดีกว่า มันจะโอเคกว่าเนาะ creep มันจะได้ไม่ต้องไปชนป้อมเราครับ อ่ะหลังจากที่ warp กลับเสร็จก็ตัดภาพมาที่จังหวะนี้นะ เหมือนทางด้านลาวิลจะแหลมอีกแล้วนะครับ carry เดินลึกแบบนี้แล้วก็ยืนอยู่คนเดียวแบบนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเนี่ยมันสามารถโดนเขามาปิดได้หมดเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะรอดนะสำหรับลาวิลตัวนี้เปิ้งเปิ้งเปิ้งโอเค คือเราก็แรงแหละ burst เขาชุดเดียวเลยนะ Yena นี่เป็น fighter ที่แบบล้วงก็ดีนะแทงก็ได้นะ
นี่คือราคาของความโลภยังไง
ก็อย่างที่บอกครับมันเป็น fighter ที่แบบค่อนข้าง balance นะ แต่คือข้อเสียอย่างหนึ่งผมว่ามันเล่นยากไปหน่อยนะสำหรับมือใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องฝึกค่อนข้างนานอยู่ครับสำหรับ Yena แต่ถ้าเล่นเป็นนี่มันมากนะมันเป็นตัว outplay ได้แบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ
สิ่งที่มีเลือดออก
เออจังหวะแบบเปลี่ยนดาบสับดาบสไลด์แบบโอ้โหช็อตโชว์มันเยอะครับตัวนี้ถ้าถ้าเล่นเป็นนี่มันแน่นอนนะยังไงฮะชาร์จรอเลยเรียบร้อยฮะลงเครื่องมาก็ร่วงไปเลยนะสำหรับซาต้าโอเคยังไงหลุดเดียวหรือเปล่าเหลือตัวเดียวบอกเลยว่าไม่น่ารอดโอ้โหแต่เขาก็เอาเราไปได้ถึงสองตัวเหมือนกันนะเวเลสเนี่ยประมาทไม่ได้จริงครับอืมเอาโอเครีเลือดแป๊บนึงเดี๋ยว
ฆ่าได้ทั้งนั้น
fight หน้าว่ากันใหม่ฮะอ่าตัดภาพมาที่เลนกลางเนาะหลังจากที่รีเลือดเสร็จ ป้อมกลางก็ยังไม่ได้นะเพื่อนๆตอนนี้เออแปดนาทีละรูปเกมเราก็
หากเป็นศัตรูแล้ว
คือไม่ได้เรียกว่านำขาดแล้วนะตอนนี้คือแบบมันก็ทรงๆกันอยู่แหละอุ้ยอุ้ยซาต้าบินยัดโหดเกินแล้วผมใส่ยังไงเรียบร้อยเขา
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
flicker หนีนะต้องถอยไปก่อนครับ
ทุกสิ่งที่มีเลือดออก
คือถ้าเข้าลึกไปเมื่อกี้อาจจะโดนทีมเขายำได้นะก็ต้องใจเย็นครับเล่น
ถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
Yena ต้องรอจังหวะชัวร์ๆมั่นใจแล้วค่อยลวงเนาะปึ๊บจังหวะนี้แหละปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วเขาปั่นผมชาร์จรอเปิ้งเนี่ยซิลเขารู้นะว่าถ้าเขาปั่นเสร็จเขาต้องรีบออกนะครับไม่งั้นเขาจะโดนผมชาร์จนะเออเขาก็เล่นเล่นเฟี้ยวอยู่นะครับซิลแต่เมื่อกี้ทางด้านเซเนียลเข้าไประเบิดเอาให้นะสวยงามมากเพื่อนแล้วเป็นทางด้านซาต้ากับมาลอดอยากจะได้ผมไงโอ้โหเกือบตายเอ้ยตายไปเนี่ยโอเคยังรอดอยู่ครับเออปล่อยเราไปเพื่อนอุ้ยอุ้ย flicker เลยเหรอใจเย็นเรียบร้อยฮะเขาไม่ได้นะเสีย flicker ไปฟรีๆด้วยนะสำหรับมาลอด อุ๊ยแล้วใครส่งฮอนคูมาโอ้โหถ้าโดนนี่บอกเลยว่าผมร่วงนะอ่ะตัดภาพมาที่จังหวะนี้เลนกลางยังไงฮะปึ๊บปึ๊บถอยกลับมาก่อนไม่มีอะไรครับมาหยอกกันเฉยๆเมื่อกี้ช็อต warp กลับบ้านนี่ผมเกือบโดนกระสุนลาวิลนะแต่ดีเขายิงไม่โดนครับและเซเนียลโดดเปิดผมตามบอกเลยว่าในพุ่มนี่พึบพลับยังไงครับมาลอดโอ้โหแล้วเขาโดดหนีไปได้นะเรียบร้อยเป็นไวเลตเก็บไปหน้าซาต้าไปมาลอดยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับโดนใครเก็บไปเป็นทางด้านลิเลียนาเอาให้นะโอ้โหทีมเรานี่ประเคน skill ใส่ศัตรูนี่บอกเลยว่าจุกจัดนะซิลปั่นแบบนี้บอกเลยว่าไม่รอดนะหืมคือผมนี่ชาร์จ skill หนึ่งรอเลยนะเพื่อนซิลปั่นเสร็จนี่โดนผมแน่นอนนะอ่าโอเคแล้วก็ได้เป็นด้านป้อมกลางไปนะครับสำหรับ fight นี้เนาะเขาเสียไปถึงสามตัวคือเรามีสิทธิ์จะขึ้นป้อมในเขาได้ไหมต้องมารอลุ้นกันนะอุ้ยแต่ว่าเพื่อนผมไม่เอาแล้วก็ค่อนข้างยากครับอ่ะตัดภาพมาที่จังหวะนี้หน่อยนะเหมือนจะมี fight กันที่ Dark Slayer ยังไงซาต้าบินหนึ่ง stack สอง stack สาม stack แล้วบินล่วงไปนะ <laughs> บินไม่เสร็จด้วยครับเรียบร้อยยังไงหลุดเดี่ยวหรือเปล่าเวเลสโอเค ก็คือชาร์จรอเลยนะและทีมเราเข้าไปใส่สุดอีสปอร์ตบอกเลยว่าไม่มีใครหยุดทีมผมได้แล้วนะครับตอนนี้คือแบบว่าบู๊จัดนะและทีมเขาเสียชีวิตไปถึงสองตัวมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นทางด้านป้อมในเขาอยู่เนี่ยผมว่าทำเป็นเล่นเราก็มี Dark Slayer ด้วยเนาะอืมไปเดี๋ยวลองขึ้นดูครับตอนนี้ผมก็พยายามทำข้างไว้เพื่อนอยู่นะแล้วซิลโผล่มาที่เลนล่างแบบนี้ยังไงเพื่อนมาลองวัดเหลี่ยมวัดเชิงกันหน่อยไหมหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หาได้เฉพาะ
วันนี้เพื่อนจะหนีไปไหนมาเลยมาเลยปุ๊บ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 อ้าวเรียบร้อยเขาปั่นยังไงโอ้โห เขาหนีไปได้นะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ทีมผมก็ดันป้อมไปลึกจัดนะผมดึงเกมกับซิลอยู่ตรงนี้ว่าซิลจะไหวตัวทันว่าตอนนี้ทีมเขารับไม่ไหวเรียบร้อยฮะและเกมก็จบไปเลยนะครับซิลไม่ทันได้กลับไปกันบ้านโอ้โห ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเพื่อนเราแบบตีป้อมในกันแล้ว <laughs> เออแต่ก็จบไปได้นะครับสำหรับตานี้เนาะ บอกเลยว่าค่อนข้างจะเดือดจัดนะอ่ะก็ไปดูกันดีกว่าว่าตานี้ Yena ผมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับตานี้ก็จะเป็น rank Supreme Conqueror ห้าสิบเอ็ด ดาวนะอ่าก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ไปด้วยนะครับสำหรับตานี้ โอเคก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ